สวัสดีเจ้ามินนะคะข้าก็บนาแต่งหนาเป็นหมื่นวันคริสต์มาสนะคะข้าก็รู้กันแบบวันนี้ข้าจะแต่งแบบใจแต่ว่าข้าก็แต่งไปเพราะว่าเราโดนไอแต่งเทียร์หนึ่งเนาะเดี๋ยวคือสฟ้านั้นกติดหนาพี่น้องไปต้มไปแต่งกันเลยปะอันดับแรกนะคะข้าก็ับทาลิปกอนเพราะว่ายีืนยันปากแตกมีครีมบำรุงหนานะคะผู้ใดมีครีม้ยางกระซายลงไปคอขึ้นมันหนาๆไป กันแดดน,นะคะ s, คกันแดดค่ะฟามมนติดโดนๆพี่น้องท่าก็ใสหน่เอ้ยท่านี่ท่าปนฉีดนะสเปรย์เี่ยว่าเป็นยังเฮาคสิลงลองผืนก่อนเนะล่ะนายบอกเว่าเฮ้าเหลืองนี่เป็น How be, making our Christmas memories, oh, and I've been long to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories, oh, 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 l i แ e l งลงไ s Until t h ป้ปง n c o m นะ u ะนี่กา m เมืองเลยคริสต์มัสเนาะห้าสับแดงแดงชมพูชมพูนิดหนึ่งจุยซีจุยซีนะฮะ

iswa suay wa ambitious na ha it's so good to see you again to see you again baby this year, it's just gonna be you and yeah. me hey, by the fire yeah. ข้ามันแล้วแล้ะพี่น้องแตเป็นคนตนนักนามจบไปเท่ากันที่มาก t m a ่ memories New York, uh -huh. I've been working uh -huh. so much lately. Mm. Bye -bye. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people, please. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I miss you so I'm letting go of everything but you. ก็มีว่ะเรียกว่าก็มีมละคนตาพอดีว่าลิมดาดก่อนเนะนี่ยรทำอันของแม่บลลี่นิวยอร์กเหมือนกัน

ง i น t ะไรแก้วปานสะพานพระ s ามสิบวะเหล็ดลับฉบับที่นี่ใช้ยาดังดวนี่นี่ขูดลงไปค่ะเอาดังเขาขูดดังเขาขึ้นมาพี่น้องขูดดังเขาขึ้นมาเลยปึ๊บปึ๊บ,บปึ๊บ ใส่มือแบบนี้กลืนๆนะคะมันเกลือนกันจากนั้นปัดตจสันไปแบบกืดกืดขึ้นจากขนตาได้เท็บเบาๆโอเคขนตามันขึ้นมันสั้นขนาดนั้นขึ้นมันสั้นต้องไปยังอะเขาเลยยังใส่ขนตาก่อน มันไปติดหัวนะแต่มันสีเขียงนสีเคียงนี่ยาลงไปกากาวจะด้กม่กาวเรานีกนนึงก็มีความท่าหนาเนี่ยนิดนึ่งนะโอ t e หด g ว n n สีเป็นไ Mm -hmm I can barely find the time to sleep Yeah, spend my time running around Keeping people please But this is my favorite it's, Esta, right to it's a chance <apple> a unusual unusual mm -hmm. to start over new Cause I miss you so I'm letting go of everything but you These are the good times with you มันเป็นแบบซอฟแมกเนาะรู้สึกว่าวัาน,น,านนี้มันเป็นวันคริสต์มาสปากไม่แดงไม่มีแรงเดินจ้าบอบบี้บราวนะคะใครมีไอแดงอีกก็ใช้ปากจ้ะอันนี้จะไม่ผิดก็น่าจะได้จากคริสต์มาส I've been wrapping presents for you I've been hanging marbles in the tree And I lit my house with Christmas lights So you come back home to me And when we wake up in the morning I'm gonna play those carols that you love We'll be singing all the melodies Until the sun comes up มันตอบตอบนะทุกคนเราเปลี่ยนอากาศ จ้าอันนี้นะคะก็เป็นลูกวันคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวเฮาร์สไปใส่คอนแทคเลนส์นะคะมันแบบสไตล์ซอมบี้ขืนนะคะโอเคเดี๋ยวเฮาไปเพอะกันะคะ่ะกับมาละคะ่าน,นี้นะคะก็เป็นลูกสายคอสีแคร์ูนะคะเท่ากับสีจัดผมดิบดิบดนดอยนะคะมันแบบโบกกระสืกระเซิงนะคะแถมมันแบบเป็นภูเป็นขุนขึ้นมานะคะ <laughs> ผมกับบอสเดชได้แบบที่ไหนล <laughs> อยนะคะลูกนี้นะคะเฮากัสจะออกมาลอยน,นะคะ <laughs> ตาเขาแดงมันมีแห้งยางน,นะคะ <laughs> ก็้วนีแท้งยาง่ะตอนนี้ก็หิวแห้งวันท่ไปจุกปูค่ะพี่น้องเป็นโูถังมาสั่งว่าเล่นหาไปกินโ <This S 1> ูพี่น้องเซ yeah, ็ง, <gonna be S 1> งน้าไปกินโูจา hey, five, ้า <Bye. S 2>